นี่นี่ขนาดเด็กในสังกัดยังไม่ไม่ชนะเลยแล้วกล้าอะไรมาสู้กับตัวแม่คะ
เน่
อืม
แต้มเจ็ดสิบ <laughs> ชนะยี่สิบสี่ของขวัญนะ
อืม นะ
แต้มอันนี้เจ็ดเจ็ดสิบแค่ห้าสิบอย่างเงี้ยมันเยอะไหมของขวัญนะ
ชนะเด็กในสังกัดหนูให้ได้ก่อนนะค่อยจะมา พี เค กันหนูอะ
แม่ใส่เอฟเฟกต์กวางหน่อย เอาเลย มาเลย ไหนวะ วันนี้จะได้ตกสองร้อยนน
ได้อะไร
เอฟเฟกต์ไหนวะ มันเรื่องจริงวันนี้ค่ายฉันใส่อะมันไหนอยู่ไหน
พี่ชัยวัฒน์ขอบคุณค่ะ
ไหนวะ
พาเทพมาปาดเยอะๆอยู่พี่อืม อุ้ยนางสู้ทุกคนนางสู้อย่ายอมช่องนั้นนางสู้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลูกสาวขอบคุณค่ะไหนวะกวาง
ช่องนั้นน่ะช่องนั้นนางสู้ค่ะพี่ชัยวัฒน์ว้ายอุ้ยเขาได้อันนั้นน่ะ อ้าว อ๋อมันเป็นอันนี้เหรอ
ว้ายไม่ได้ตกใจใช่ไหมนึกว่าได้มังกร
โอ้นึกว่าเป็นของขวัญ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยหนังได้มังกรเลยไหมน่ะ แหมเราจะไม่ทำงี้หรอจะได้มังกรไหมแพรรี่ แหม ก่อน เอาแข่งขันใหม่ก่อน
กินสตรอเบอรี่ฟิตได้ไหมคะ อร่อยอ่ะ
ไหนวะกวางไม่มีอ่ะ
<laughs> ไปเรื่อยแล้วเจ๊จ้อ เจ๊จ้อไปเรื่อยแล้ว
ไม่ใช่
เจ๊จ้อนี่ก็ไม่ตื่น
ไม่ใช่จะเอากวางวันนี้มีคนเขาให้ฉันใส่อะไรบางกรให้สองสองร้อยโน่น
อืม แม่แต่ตอนที่อยู่กรุงเทพอะไอ้นิกมันพูดกับหนูนะมันบอกว่า พี่แพรรี่ผมอะอิจฉา น้องคนนั้นอะไรที่ชื่อทิมมี่จังเลยอะบางทีผมก็อยากไปบ้านแม่จ้อนะมันมันพูดอย่างเงี้ย
เหรอ
อืม
ตื่นก่อนค่ะ
จริง หนูงงมากเลย
ไม่ใช่มาเรียนเก้าเดี๋ยวนี้พูดไปต้องเอาพันหารค่ะ เรียนเก้าเดี๋ยวนี้
นางบอกว่าอิจฉาเขาเนาะเขาได้กินของดีอ่ะเขาได้กินข้าวแม่จ้อเลี้ยงอ่ะนิกบอก
ฉันกล้าไม่ใช่หล่อนพูดอะไรออกมาหล่อนไม่อ้วกแล้วนะ
จริง
<laughs> ฉันกล้านะฉันกล้าเมา
บอกว่าไม่เป็นไรหนูก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าครั้งหน้าเดี๋ยวพาไปเที่ยว
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ กวางหาไม่เห็นเลย
หืม
เอฟเฟกต์กวางอ่ะ
อืม
กวางพันร้อย
อุ้ยขอบคุณค่ะสวยมาก
ไม่รู้ไปไหนลูกสาว หาไม่เจอ
พี่ชัยวัฒน์ขอบพระคุณมากค่ะพี่ชัยวัฒน์
ขอบคุณของขวัญนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนเอาให้มิดเอาให้มิดเข็มเลยขอของขวัญหน่อยค่ะเอาให้มิดเข็มเลย
เดี๋ยวคุณแม่หากวางก่อน กวางมันไม่มีนะมันไปไหน มันต้องดูยังไงกวาง แล้วก็อยู่ว่างต้องดู
เนี่ยนิกมันบอกว่าอยากใส่ชุดจินนี่สีแดง
<laughs>
จับมันใส่หน่อยสิ
ขอบคุณค่าขอบคุณของขวัญนะคะโอ้ยจะไม่หาแล้วกวางเกิน หาไม่เจอ
ขอสี่คนค่ะขอสี่คน
ขอสี่ดอกลูกสาว ฝากกดไลค์กดแชร์คุณแม่หน่อยลูกสาวขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะอีกคนนึงขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขออีกหนึ่งคนค่ะ
ว่าใครมีประวัติเปย์คุณแม่หน่อยนะคะคุณสามลูกสาวแม่คุณสามแข่งกับแพรรี่
มีคนบอกว่าเดี๋ยวก็ร้องไห้กลับบ้านนั่นนี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุขให้แม่หน่อยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนคะสี่สิบวิค่ะคูณสามค่ะทุกคนขอของขวัญชิ้นใหญ่หน่อย
ขอบคุณนะคะ
ถ้าให้ให้ตอนนี้เลย ขอมังกรพ่นไฟหน่อยค่ะสามสิบวิ
แต่จะส่งของขวัญมาส่งตอนนี้เลยนะลูกสาวคุณสาม
ขอมังกรพ่นไฟหน่อยค่ะ
แม่ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอมังกรพ่นไฟหน่อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกคน
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ทุกคน
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
ทุกคนขอมังกรพ่นไฟหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเราก็แล้วก็แชร์ใครไม่มีของขวัญให้คุณแม่ก็กดแชร์ให้คุณแม่หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ไม่ทันแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
วายมีหงส์อ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะโอ้ยขอบ
พี่ชัยวัฒน์เขาได้หงส์อ่ะ
คุณค่ะ
พี่ชัยวัฒน์ช่องนู้นเขาได้หงส์อ่ะ
และช่องไปเรียวที่กันคุณแม่ขอหงนะ
ผมจะสู้เขาได้ไหมเนี่ย
รายนี้ของคุณแม่ขอหงก่อนนะคะลูกสาวแม่ ช่วยคุณแม่ด้วยขอบคุณค่ะ
เขาได้หงส์อ่ะ แรงมากพลอยหวาน
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะลูกสาว เดี๋ยวมีเงินจ่ายค่าไฟเยอะเหลิมแล้ว
ตอนนู้นเขาเลิศอ่ะ
นะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เออเออเลิศโอ้โหเลิศ
มาแล้วโนดเขามาแล้วเขาตามติดแล้วลูกสาวแม่ อะไรวะน่ะ
ทุกคนไม่มีใครช่วยพี่ชัยวัฒน์เลยเหรอ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ แล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตายแล้ว
ขอบคุณลูกสาวขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ตายแล้วแพ้เจจ้อตอนนี้
โอ้ยจะมีคนปาด คนดูแค่ร้อยกว่าคน แล้วขอบคุณนะคะขอบคุณ
ทำไมไม่อยู่ว่างๆทำไมไม่ซักผ้าห่มที่นอนบ้างคะ
อะไรมีว่างเวลาว่างที่ไหนเนี่ยไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยตอนเนี้ย
ตื่นมาทำไมไม่เก็บผ้าเก็บอะไรไป ทุกคนช่วยด้วยสิบวิทุกคนช่วยด้วยสิบวิ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนช่วยหนูด้วยหกหกร้อยหกร้อยคะแนนช่วยหนูด้วยสิบวิสิบวิ สิบวิสิบวิสี่วิโอ้ไม่ทัน โอ้ไม่ทันไม่ทันโอ้ตายแล้วไม่ทัน
ค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้แพ้
ขอบคุณ
แพ้ปีศาจเบนเทนอ่ะ
อุ้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณแพรรี่นะที่ขึ้นไลฟ์ด้วย
ขอบคุณพี่ชัยวัฒน์ค่ะไม่เป็นไรพี่หนูพูดเล่น
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร แบกไม่ไหวหรอกช่องนู้นเขามีเหรียญ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แบกไม่ไหวหรอกคนเดียวคนเดียวสู้ไม่ได้หรอก
และขอบคุณลูกสาวนะคะขอบคุณค่ะ และขอบคุณนะคะ
เสียใจอ่ะสู้ปีศาจเบนเทนไม่ได้อ่ะ
แพรรี่เดี๋ยวเดี๋ยวสตางค์กับดนายจะมาที่บ้านของแม่นะ
เหรอ
ใช่
ไปเที่ยวเลยเหรอหรือว่าไปทำคอนเทนต์
ไม่ใช่มารับรีวิวมารับรีวิวปลาร้าจากวิรัต
อืม แล้วมันไม่เอาหนูไปรีวิวบ้างอ่ะ
อุ้ย เท่าไหร่ล่ะต้องถามก่อน
แสนหนึ่ง
อุ้ยสกล้าเนาะ
อ้าวทำไมอ่ะ
บ่าวเขาอยากเจอแพรรี่นะ แม่แพรรี่น่ะ
แล้วเตรียมทำพะโล้ให้เขากินเปล่า
อะไร ทำไมตาตางอ่ะ ส่งของขวัญให้แม่สองดอกนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่มาขอบคุณแม่
มันน่ากินมากเลย
และขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ถ้าไม่มีของขวัญไม่เป็นไรลูกสาวแชร์คุณแม่หน่อยนะคะฝากกดไลค์ก็แชร์คุณแม่หน่อย ช่องมันจำกัดการมองเห็นแพรรี่
หืม
ช่องมันจำกัดการมองเห็นไง
คนดูเท่าไหร่
คนดูร้อยยี่สิบเอง
ก็ด่าซะทุกช่องขนาดนั้นใครจะเอาใครคนที่ไหนมาดูล่ะ
อุ้ยมันจำกัดการมองเห็น
ไม่ใช่หรอก Facebook เขาหมายหัวไปแล้วเพราะว่ามีแต่คอนเทนต์สิบแปดบวกหยาบคายไม่เป็นแบบอย่างละเมิดกฎชุมชน
เมามอยนะ ฉันกล้าส่งของขวัญคุณแม่หน่อยลูกสาวคุณสาว
TikTok เขาหมายไว้แล้ว
ฉันกล้า ฉันกล้าเมาส่งของขวัญให้คุณแม่หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ ใครมีขวัญคุณสามลูกสาวคุณสามคุณสามลูกสาวลูกสาวส่งให้คุณแม่หน่อยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เห็นได้ข่าวว่า
ขอบคุณค่ะ
TikTok เขาจะสั่งปิดช่องแม่ทุกช่องเลยนะ
เว้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ย ทุกคนโอ้ยแพ้เจ๊เจ้าอ่ะ ไม่ขอและเกรงใจเพราะว่ามีพี่ชัยวัฒน์ช่วยอยู่คนเดียว
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะลูกสาวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
สู้ไม่ได้มีพี่ชัยวัฒน์คนเดียว
ขอบคุณค่ะ
เออเขาโหด นิกสู้เขาไม่ได้ว่ะ ช่องเราไม่มีคนเปย์เลย
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะขอบคุณลูกสาวขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ใครใจดีส่งมังกรให้หน่อยได้ไหมคะสักสองหัว
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอมังกรสักสองหัวได้ไหมคะ
นะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ไหม
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
งั้นขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ แพรรี่รวยแล้วปล่อยให้แม่จ้อรวยบ้างโอ้ยคุณแม่ไม่ได้รวยลูกสาว
อ่ะ
แม่ไม่ได้เก็บตังค์ทุกวันเนี้ย
พี่ชัยวัฒน์แบกเนี่ยพี่ชัยวัฒน์แบก อีกหัวหนึ่งชนะเลยขอ
นะขอบคุณค่ะ
ขอขอขอมังกรอีกหัวหนึ่งค่ะ
นะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนขอมังกรหัวหนึ่ง
นะขอบคุณลูกสาวนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
อืมก็ยังสู้นางไม่ได้อยู่ดี
ขอบคุณ
<laughs> โอ้ยเหนื่อย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ยังสู้นางไม่ได้อยู่ดี
ขอบคุณค่ะใครมีขวัญเปย์คุณแม่หน่อยลูกสาวแม่ เหลืออีกสองร้อยแต้มไม่สู้ก็ไม่ไหวลูกสาว
ทุกคนคนอื่นนะคนอื่นนะคนอื่นช่วยหนูบ้างสิ
ใครมีขวัญเปย์คุณแม่หน่อยลูกสาวเหลืออีกสามสิบสี่ปีลูกสาว ลูกสาวสาวขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนคนอื่นมีไหมช่วยหนูหน่อย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ยี่สิบวิสุดท้ายยี่สิบวิสุดท้ายปาดหน่อย
ยี่ห้าวิลูกสาวยี่ห้าวิลูกสาว ยี่ห้าวิยี่ห้าวิลูกสาว
ปาดให้หน่อยค่ะปาดให้หน่อยยี่สิบวิ
ยี่สิบวิลูกสาวได้ประกรณ์จบเลยนะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
ปาดให้หน่อยปาดให้หน่อย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกคนช่วยปาดหน่อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะเหลือสิบเอ็ดวิ
ใครเป็นเทพใครเป็นเทพใครมีเหรียญช่วยปาดหน่อยหัวไม่ได้แล้ว
สามแปดแปดแล้วหกหรือเปล่าสามหรือห้าหรือสี่หรือสามสองหรือหนึ่งศูนย์สองหรือหนึ่ง แล้วขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ตายแล้วนิก ไอ้นิกพี่ต้องแพ้แบบสิบห้าตารวดเหมือนเหมือนเธอแน่เลยอ่ะเขามาเอาคืนแล้วเนี่ย เธอชนะแล้วปล่อยให้ฉันแพ้เหรอนิก